สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Zompiercer นะครับอ่าอันนี้ก็เอ้ยแป๊บนึงนะอันนี้ถอยหลังหรือไปหน้าวะ ชิบหายแล้ว คงไม่ใช่กลับทางเก่าเอ้ยไม่ได้เบรกเบรกถูกต้องแล้วเบรกก่อนเอียด เอ้ยเกือบเลยโอเคเราจะมาแวะที่เก่าก่อนนะผมเออเออเออติด เออเฮ้ยโอ้ยนึกว่าจะลงไม่ได้เออแป๊บนึงลืมดับเครื่องครับอะไรเนี่ยเปิดคลิปมาก็วุ่นวายแล้ว วุ่นวาย <laughs> โอ้ลืมดับเครื่องครับน้ำมันเหลืออยู่ สี่พันสี่ร้อย นะอุ้ยเยอะอีกเยอะเลยไม่เท่าไหร่เลยครับรถไป นิดหน่อยเองครับโอเค ซึ่งช่วงนี้เนี่ยผมจะไม่ค่อยลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมติดงานนะครับแล้วก็มีอะไรเยอะแยะให้ทำเลยนะก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เพราะงั้นก็อันนี้ต้องขออภัยครับยกมือไหว้ ครับผมโอเคมาต่อกันเลยแล้วก็ไอ้นี่นะครับจากเมื่อ part ที่แล้วนะครับเราก็ได้มาตรงนี้กันนะครับ เขาเรียกว่าไปฟาร์มของมานอกรอบนะครับแล้วก็วิ่งจนตีนเปื่อยแล้ววิ่งจนรองเท้ากูพังอีกรอบแล้วเนี่ย หลอดเหลือแค่นี้ วิ่งจนจะเจ๊งอีกรอบแล้ว <laughs> สรุปไปฟาร์มมาเมื่อ part ที่แล้วนี่ก็แทบไม่ได้อะไรเลยครับวิ่งสตีนแหกงั้นเอาเป็นว่าเรามาต่อปัจจุบันดีกว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับเรามีสองเส้นทางนะครับซึ่งไอ้ทางนี้เนี่ยก็คือทางไปเมืองส่วนทางนู้นเนี่ยเป็นทางที่เรายังไม่รู้นะแต่ว่าผมเชื่อว่ามันน่าจะไปต่อได้นะไปต่อได้แต่ว่ามันต้องสับรางก่อนนะสับรางรถไฟอ่ะซึ่งสับยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเราอาจจะต้องหามีดอีโต้มาสับก็ได้ทุย คนละสับไหม เดี๋ยวเขาเอาของไปเก็บก่อนนะครับตอนนี้ของมันรกรุงรังไปหมดเลย ยาก็พกไปเยอะเหลือเกินครับ สิบห้าตรงนี้อีกเจ็ดมึงจะเอาไปพันอะไรเป็นมัมมี่อ่ะเอาไปซ้อมเป็นมัมมี่ <laughs> เอาไปเก็บเอ้าเก็บไม่ได้ ช่องเต็มเลยครับกล่องยาเต็มแล้ว ผ้า bandage สามสิบเจ็ดผืน First Aid อีกยี่สิบแปด แล้วก็ยา painkiller แบบเป็นยาเม็ดอ่ะอีกสี่สิบเจ็ดกระปุกครับมึงผีกันลอยแน่นอน ผีกันมันแน่นอนครับเนี่ย แต่ว่าเราเอาไปฝากไว้ที่กล่องอาหารแล้วกัน ขอฝากหน่อยนะครับ พอดีตอนนี้ ช่องไม่พอแล้ว อ่าอาหารกระป๋องเอามากินก่อนด้วยเอามาสักหกกระป๋องก็พอหกกระป๋องมึงจะเด็กอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะสิบสองกระป๋องหกพอ โอเค อ่าประมาณนี้กล่องกระสุนก็พาไปเยอะมากเอาไปถล่มกับใครครับเนี่ย มึงจะไปตั้งสงครามกับใคร เอาไปแค่หนึ่งร้อยนัดก็พอนะเก็บไปสองร้อยแปดสิบแปด อ่ากระสุนลูกซองเนี่ยพาไปแค่ เอ่อห้าสิบนัดนะครับเอาไปเก็บยี่สิบนัดพาไปห้าสิบเอ็ดจ้ะ เศษนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร ไอ้นี่เศษ scrap ไปเก็บโอเคเตรียมพร้อมเสร็จครบ ส่วนเวลาอุ๊ยห้าโมงนะครับเดี๋ยวเราต้องนอนก่อนนะเนี่ย เพราะว่าอันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าไอ้ทางนี้เนี่ยเดี๋ยวทำอะไรครับ โอ้ขนมจงลอยเข้าปาก ใจเย็นครับ บั๊กอะไรเนี่ย บั๊กปืนลูกซองครับ <laughs> โอเค ยังไม่เป็นไร นี่ครับคือผมคิดว่านะครับไอประตูบานนี้เนี่ยไอแคมป์ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นนะอาจจะเป็นสวิตช์สับรางก็ได้ครับ ก็คือเราอาจจะต้องหากุญแจมาไขตรงนี้ เพื่อปลดล็อกนะครับปลดล็อกเข้าไปข้างในแล้วก็สับสวิตช์เพื่อเปลี่ยนรางอะนะแต่ว่ากุญแจเนี่ยผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ หรืออาจจะไม่มีก็ได้นะหรือว่าอาจจะมีอันนี้ก็ไม่รู้ครับแต่ว่าที่เมืองฝั่งนี้เนี่ยเราคือเราเคยไปค้นเมืองใช่ป่ะแต่ว่าค้นยังไม่หมดนะครับซึ่ง part นี้เนี่ยผมว่าจะมาค้นแบบละเอียดอีกทีนึงนะครับ อาจจะไม่ละเอียดอะผมอาจจะค้นแบบผ่านๆนะครับแค่ในส่วนที่ว่ายังไม่ได้ค้นนี่แหละก็คือผมจะค้นนะส่วนในส่วนที่ว่าผมเคยค้นไปแล้วเนี่ยผมจะไม่ค้นแล้วนะครับเพราะว่าเคยค้นไปแล้วจะฟาร์มทำไมหลายรอบ <laughs> ฟาร์มหลายรอบนี่มันมันเยอะเกินไปครับเดี๋ยวของมันจะเฟ้อของมันเฟ้อแล้วเดี๋ยวมันจะมันจะเล่นง่ายไปครับไม่ครับเราไม่เอาครับเกมเล่นง่ายมันเด็กๆเราจะเล่นแบบโคตร hardcore แป๊บหนึ่งถอยหลัง แถมเล่นแบบมึนๆด้วยเนี่ย ไปหน้าครับพี่ลืมไปนี่มันถอยหลังนี่ต้องไปหน้าเดี๋ยวเราจะขับรถไฟเนี่ยเพื่อไป save ตรงกลางสี่แยกนั่นนะครับแล้วก็นอนก่อน เออจะว่าไปนะ เรายังไม่ได้เจอปืนเจอปืนกลเลยด้วยนะครับคือตอนนี้เราเจอกระสุน ใช่เปล่าเจอกระสุนนี่ครับกระสุนปืนกลแล้วก็มีเงินอยู่ด้วยอีกสี่ร้อยแปดสิบหกเหรียญ นะครับซึ่งผมเชื่อว่าเงินเนี่ยมันต้อง trader ได้ครับเพราะงั้นมันต้องมีคน trader ที่ว่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนซื้อของกันได้นะซึ่งถ้ามันไม่มีนี่ก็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 ชิบหายแล้วตังค์จะเอาไปทำอะไรวะเนี่ยเก็บไว้เล่นๆ <laughs> เก็บไว้ดูเล่นเหรออันนี้ก็คงจะไม่ไหวครับเศร้าใจแย่ครับมีตังค์แต่ใช้จ่ายกับใครไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเราจะมาจอดตรงนี้ก่อนแล้วก็นอนก่อนนะนอนเพื่อข้ามคืนนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปค้นเมืองค้นเฉพาะในส่วนที่ว่าเรายังไม่ได้ค้นนะครับ ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดให้ไปค้นซ้ำอีกทีนี่ มันไม่จำเป็นเนี่ยเพราะว่าของเราก็เยอะแล้วนะครับเอาไว้เดี๋ยวรอให้ขาดอาหารขาดน้ำจริงๆเนี่ยผมค่อยกลับไปค้นที่ซ้ำนะฮะส่วนปืนลูกซองเนี่ยผมก็คิดว่าผมจะไม่เอาแล้วด้วยนะก็คือจริงๆเราสามารถไปเอาซ้ำอีกหนึ่งกระบอกได้นะครับที่โรงพักแต่ว่าในที่โรงพักเนี่ยมีซอมบี้เยอะมากเยอะพอๆกับเอาพวกซอมบี้มารวมกันทั้งเมืองอะนะเอามารวมกันที่โรงพักเลยครับโดนลุมสกรัมกันเลยทีเดียวเบรกก่อน โอเค ถึงแล้ว แล้วก็รอให้ค่ำสนิทนะครับเออใช่ มีทางนี้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับเนี่ย อาจจะมีปืนกลแอบอยู่ทางนี้ก็ได้ครับเนี่ยน่าสนใจจังเลย แต่ถามว่าไปไหมไม่ไม่ <laughs> กูไม่ไป ขี้เกียจอย่างแรงเลยครับคือเมื่อ part ที่แล้วนี่วิ่งจนขาเปื่อยวิ่งจนรองเท้าแหกก็ไม่มีอะไรครับเพราะงั้นบางครั้งนะครับการลงทุนกับบางอย่างมันอาจจะไม่ได้รับสิ่งตอบแทนที่คุ้มค่ากับเราเพราะงั้นก็อย่าไปทำมันเลยครับถ้าเกิดเรารู้ว่ามันจะเป็นยังไงอย่าไปทำเลยครับต้องมีข้อมูลที่แน่นอนก่อนนะว่าไอ้ทางนี้เนี่ยมันจะมีปืนจริงๆนะครับ โอเคมืดสนิทแล้วเดี๋ยวนอนก่อน นอนครับสิบชั่วโมงซ้อมตายตื่นมาตายจริงครับซอมบี้ลุมเด็ก ซอมบี้ขึ้นมาบนรถไฟไม่ได้ปิดประตูซะด้วย ช่างมันเถอะครับถ้าเกิดมึงจะเฟี้ยวขนาดนั้นนะซอมบี้มึงขึ้นมาเด็กกูเลยเปล่าล้อเล่น อ่าโอเค ตอน ห้าโมงยี่สิบแต่ว่ามืดจังวะเนี่ย มันจะลุกขึ้นมาคุยกับผีครับตื่นมาคุยกับผีได้ไงครับแต่ไม่เป็นไรห้าโมงเนี่ยกำลังดีครับเราจะได้วิ่งเข้าเมืองแบบรวดเร็วนะครับวิ่งก่อนอ่าไอ้นั่นนะครับก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น เราจะได้มีเวลาค้นนานๆหน่อยนะเพราะเดี๋ยวคนค้นไปเดี๋ยวแม่งมืดอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างงี้ ไปครับวิ่งยาวๆส่วนน้ำอาหารก็พาไปแค่นี้แหละเพราะในเมืองมีให้ฟาร์มอีกเยอะ ส่วนไอ้บ้านแถบตรงนี้เนี่ยผมจะไม่ค้นแล้วนะไอ้ด้านหน้าเนี่ยเพราะว่าค้นไม่หมดแล้วครับค้นจนเปื่อย แต่ว่าสักนิดสักหน่อยก็ได้ครับเพราะเราต้องหากระสุนแต่ว่าไอ้พวกตู้ห้องอาหารเนี่ยผมจะไม่ค้นแล้วนะเพราะว่าเจอแต่อาหารแน่นอนนะครับส่วนพวกซอมบี้เนี่ยผมมาเพื่อปั๊มหน่อยละกัน ไหนๆก็อุตส่าห์เปิดประตู ยิงทิ้งเลยเก็บเวลหน่อยเอ้ยแล้วก็ painkiller ด้วย ไอ้นี่ต้องเอาครับพอดีพี่เซียน <laughs> เซียนยาเลยมึงเอ้ยนี่แน่ โอเค reload ตู้นี้ไม่มีเอ้ยมีตังเอาไป อันนี้มีกระสุนกับยาอุ้ยยาอีกแล้วอ่ะกระสุนช่างมันสนแต่ยา อันนี้ก็ยาอีกแล้วอ่ะโอ้โห อันนี้ยิงถักหนึ่งสอง นี่แน่เสียแค่สองนัดกับฆ่าซอมบี้หนึ่งตัว ไม่คุ้มเท่าไหร่ <laughs> เอาไม้ฟาดก็ยังดีสักกว่าไอเนี่ยต้องฟาดเพราะว่าพี่แกแน่นโคตรแน่นแน่นเปรี้ยแน่นเปรี้ย แล้วก็โดนเปรี้ยด้วย นี่แน่ หลีกทางหน่อย ฉันไม่สนกับไอ้พวกที่อยู่ปลายแถวหรอก ฉันต้องกลับไปเมืองฝั่งนู้น เอ้ยเสียงเสียง เสียงมันพร้อมจะ jump scare ใส่ อันนั้นแน่แน่แอบ มันบอกชิบหายมันรู้ตัวซะก่อนใช่ครับ มันรอแอบ jump scare ใส่ผมแน่ๆเลย ส่วนไอ้นี่พี่ต้องยิงนี่แน่เพราะรำคาญนะมันตบเสียงดังอยู่ได้ อีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่ด้านบนมั้งตบอยู่ ขี้เกียจขึ้นมาแล้ว เฮ้ย แม่มันต้องสักหน่อยสักหน่อย มันจะตบเยอะเกินไปแล้วโอ้ยเอ้ยเชี่ยเฮ้ย อะไรวะ เหมือนโดนตบจากข้างหลังครับ อะไรวะ วิญญาณตุ๋ยตูดเหรอเฮ้ย ใครตบเมื่อกี้มึงใช้พลังจิตตบกูเหรอซอมบี้ ทำไมโหดร้ายปานนี้ครับ น่าจะตัวด้านหน้านี่เนี่ยตบเพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันกระเด้งไปหน้าก็คือเหมือนจะโดนตบจากหลังครับ อะไรก็ไม่รู้ แต่ไม่เป็นไร แสบดากดี มา ทางนี้ต่อตบอะไรนักหนาโอ้ยไม่ตายด้วย reload โอเคสวัสดีครับพี่ฝั่งนี้ผมจะไม่ฟาร์มเยอะนะครับฟาร์มแค่พื้นๆแต่ว่าจะเน้นไปฟาร์มฝั่งนู้นไม่แน่ reload ปึ๊บปึ๊บ โรงพักก็ไม่เอาเลยครับมันคือร้านประหารดีๆของเรานั่นเองครับ เข้าไปแบบของล่อยหลอนี่บอกเลยว่าชิหายแน่นอน มาครับผมมาครับอันนี้ก็มามาครับ โอ้ยใจเย็นๆผมจะรอให้มันมารวมกันเยอะๆแล้วก็เดี๋ยวค่อยยิงถังระเบิดเลยทีเดียวแบบ We All Dead กูด้วยโอ้ย ชิบหายแล้วว้าว อ้าย อุ้ยเยอะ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 เกินเอ้ยนี่อ้อม มาใกล้ๆโอ้ยเฮ้ยโอ้ยเผาขนมากเผาขนเออเฮ้ยเลือดเหลือหนึ่งเชี่ยเชี่ยแล้วโอ้ยเลือด <laughs> โอ้ยเฮ้ยถังคือปกติถังมันต้องยิงสองนัดระเบิดดิ ไอ้นี่อะไรครับยิงนัดหนึ่งระเบิดเลยอ่ะโคตรผิดพลาดทางเทคนิค ตอนแรกผมนึกว่าจะยิงสักนัดหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยถอยห่างๆแล้วก็มายิงอีกนัดหนึ่งแล้วมันจะได้ระเบิดช้าๆไอ้นี่โดนนัดเดียวกูโดนเลยด้วยระเบิดโอ้ย เป็นการวางแผนที่ผิดพลาดแต่ว่าจากที่ผมเคยยิงมันนัดนัดหนึ่งมันจะไม่ระเบิดนะก็คือไฟมันจะลุกอ่ะ ไฟมันจะลุกเฉยๆครับนัดหนึ่งอ่ะ แถมอันนี้มึงระเบิดไวมากเหมือนเหมือนระเบิดมึงรีบอ่ะมึงอยากระเบิดโดนกูด้วยเหรอประมาณเอ้ยเอ้ยคนเว้ย กูระเบิดแต่ซอมบี้เบื่อแล้วระเบิดคนด้วยดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย ถังระเบิดมันยังแกล้งผมครับดูดิ อะไรวะ กับซอมบี้กูก็ลำบากพอแล้ว <laughs> ต้องมาเจอถังระเบิดแกล้งกันอีกครับ โคตรซวยเลยครับอะไรวะเนี่ย เออแต่ก็ผลลัพธ์ออกมาน่าพึงพอใจ คือยิงนัดเดียวตายไปเยอะคุ้มดีครับคุ้มดี แต่ก็เจ็บตัวนิดหน่อยเออ ฝั่งนี้ก็ค้นอาหารน้ำด้วย สักเล็กๆน้อยๆตรงไหนค้นได้ค้นครับตรงไหนที่ว่ามันอยู่ลึกไปเนี่ยเสร็จแล้วก็เราเคยค้นแล้วเนี่ยผมจะไม่ค้นแล้วนะครับ หวัดดีพี่เอ้ยอีกแล้วนัดหนึ่งไม่ตายตลอดนะบางครั้งมันผิดจังหวะ เป็นอะไรเนี่ยหัวพวกเองแข็งยังวะ ปกติก็เหมือนหัวคนนี่ ตัวพวกเองก็เคยเป็นคนทำไมมันแข็งกว่าปกติตอนมึงเป็นคนหัวมึงอ่อนนุ่มมากพอตอนมึงเป็นซอมบี้หัวมึงแข็งแข็ง โอ้โห มันเคาะจากฝั่งไหนกันบ้างวะเนี่ย จะเยอะเกินไปหรือเปล่าประตูเหล็กเคาะไม่พังหรอกครับนี่แน่ พี่ช่วยเปิด แล้วก็เคาะกระบาล อันนี้เก็บเก็บเก็บเฮ้ย เอาอีกแล้ว นี่แน่ ไอ้ซอมบี้หน่วยสวัสดถ้าเกิดรอมันเข้ามาใกล้ๆเราเนี่ยแบบใกล้มากๆเนี่ยก็ยิงนัดเดียวตายได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า อาจจะเสี่ยงโดนตบไปบ้างอะนะ โอเคเฮ้ยอันนี้มันที่อะไรวะเนี่ย น่าสนใจจังเลยว่าแต่เข้าทางไหนวะ ทางไหนวะรั้วตรงนู้นก็ไม่มี เข้าทางนี้ไม่ได้อะเนี่ยดูดิ <laughs> มันเหมือนจะคือแค่มึงมึงย่างกรายเข้าไปอะเท้าเนี่ยย่างเข้าไปข้างนึงแล้วก็ค่อยๆสอดตัวเข้าไปก็ได้แล้วเนี่ยแต่อันนี้คือแบบอะไรมึงกลัวเหล็กบาดตูดเหรอ อะไรเนี่ยเข้าไปไม่ได้แล้วเกมนี้ก็กระโดดไม่ได้ด้วยนะ โอ้ บางครั้งเนี่ยทางที่มันควรจะเข้าได้เนี่ยมันเข้าไม่ได้ซะงั้นเห็นแล้วมันแบบขัดใจ <laughs> มันแบบมันเหมือนจะเข้าได้แต่เข้าไม่ได้นะอ๋อนี่ไงประตูทางด้านหน้า ตรงนี้มันน่าสนใจอะเพราะว่านั่นน่ะตรงนั้นน่ะมันมีไอ้นั่นด้วยกระสอบทราย นะครับนั่นน่ะกระสอบทรายเหลืองๆนั่นน่ะเพราะว่าที่ไหนมีกระสอบทรายที่นั่นย่อมมีของดี เข้าไปดูสิอะไรครับ Outside this gate a plot development is planned อ๋ออ๋อเขาบอกว่าเขามีแผนที่จะเอ่อช่วยให้เราเนี่ยออกจากเมืองนะครับ แต่ว่า โปรดติดตามตอนต่อไป <laughs> ประมาณว่าต้องรออัปเดตต่อไปนะครับแล้วมันถึงจะให้เล่นต่อได้อ๋อ คือตอนนี้เนี่ยนะครับเอ่อเกมเนี่ยเขาทำมาแค่ มาแค่ตรงนี้แหละก็คือตันแล้วนะครับหมดแล้วแหละ คือจริงแล้วเนี่ยเรานะต้องผ่านทางนี้นะครับมันไม่ใช่ผ่านทางนู้นนะนะเพราะไอ้ทางนู้นเนี่ยมันทางอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยหลักแล้วก็คือเราต้องผ่านทางนี้นะเพื่อมันจะเป็นทาง quest อะนะก็คือเราต้องมาทำ quest ที่นี่เป็น quest อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแหละแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอ่ามันยังทำไม่ได้นะเพราะว่าเกมมันยังสร้างยังไม่เสร็จนะครับเออ งั้นก็คือตอนนี้เนี่ย เราค้นเมืองนี้ไปก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่าเป็นไปได้ว่าเราอาจจะต้องเริ่มเล่นใหม่นะครับตอนที่ว่ามีอัปเดตมาใหม่หรือไม่ก็ เราสามารถเล่นต่อจากของเดิมได้เลยนะครับจาก save เดิมนะอันนี้ก็มาลุ้นกันว่าเออคนสร้างเกมเนี่ยจะมีเมตตาแค่ไหน <laughs> ว่าเขาเนี่ยจะมีความปราณีต่อผู้เล่นแค่ไหนประมาณอืมเจ้าอยากจะเล่นเกมนี้ใช่ไหมล่ะเล่นใหม่สิเพราะถ้าเจ้าเล่นใหม่เนี่ยมันจะมีอัปเดตมาใหม่นะซึ่งกูบอกเลย ว่าชินแล้วผมชินแล้วชินมาตั้งแต่เกม Stranded Deep แล้ว แค่นี้ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก เฉยๆครับได้ เอาแบบนั้นก็ได้ครับอ่าเก็บของก่อน เอาเป็นว่านั่นแหละนะครับก็คือมันต้องรอนะครับ แหมไอตอนแรกผมนึกว่า มันจะมีอะไรให้น่าตื่นตาตื่นใจที่เมืองฝั่งซีกนี้ซะหน่อยเจอหน้าตื่นตาจริงๆครับ หมวกจะพังกันด้วยเนี่ยโดนตบ งั้นเอาเป็นว่าเราฟาร์มของที่เมืองนี้เนี่ยเอาไว้ครบก่อนเออใช่แต่ว่า เรื่องของปืนกลเนี่ยผมคิดว่านะครับเราอาจจะไอ้นั่นก็ได้ครับ เกมมันอาจจะยังไม่มีปืนกลเข้ามาให้ใช้งานก่อนก็ได้นะเพราะว่าไอ้เกมนี้เนี่ยไอ้ตอนนี้เนี่ยเกมมันยังสร้างยังไม่เสร็จนะครับแล้วก็มันอาจจะมีลูกกระสุนปืนกลมาให้แต่ว่าปืนกลเนี่ยมันยังไม่มีครับประมาณว่าเอาไปดูเล่นก่อนนะเดี๋ยวอัปเดตมาแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ไปให้ใช้อะไรประมาณเนี่ย นะ ไอ้กระสุนปืนกลเนี่ยมันใส่มาส่วนเงินก็เหมือนกันครับคือตอนนี้เรายังไม่เจอ trader นะครับก็เป็นไปได้ว่าเราอาจจะต้องไอ้นั่นแหละนะครับเราอัปเดตให้มันเพิ่มอะไรเข้ามาในเกมเยอะๆก่อนอ่ะค้นเมืองสักหน่อยแล้วกันครับไหนๆก็ ว่าง <laughs> ว่างแล้วก็ของก็ว่างอยู่ด้วยช่องกระเป๋าก็ว่าง ก็เกือบเต็มมาแหละแต่ว่าโดยรวมก็ยังแบกได้เกมมันอาจจะเล่นได้จาก save เดิมเลยก็ได้ครับโดยที่ไม่ต้องเริ่มเล่นใหม่นะแต่ว่าถ้าเกิดต้องเริ่มเล่นใหม่อันนี้ก็ ต้องจำใจครับ เพราะงั้นก็ฟาร์มของสักหน่อยแล้วกันสักหน่อยสักหน่อยนี่แน่ สักหน่อยแล้วก็ยิงหัวเก็บเวลด้วยเออเยอะเยอะเยอะ เออเยอะเยอะเสียประตูพัง อ๋อมันตบจากตรงนี้ตบนานแล้วเหรอกว่าจะพังประตูได้นะอิงพังมาตายแท้ๆมันบอกโอ้โหมึงกูพังประตูตั้งนานมึงกูขอกัดมึงคำหนึ่งหน่อยได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้พี่รักนวลสงวนตัวใครแตะอ่างพี่ไม่ได้อย่ามาจับอย่ามากัด โอ้ยไอเอาอีกแล้ว วิญญาณหลอนตุยตูดกูอีกแล้ว โอ้ย แสบไปหมดเลย <laughs> แสบไปหมดเลยครับแสบดากเลยใช่ โอ้ยเล่นเอาอวมเลยแป๊บนึง reload อยู่ใจเย็นน้อง เอ้ย เอามาโดบยาก่อนด้วย painkiller โอ้ยพี่ต้องพียาแล้ว โดนตบอ่วมเลยแฮะ มันต้องพียาแบบเพิ่มเรื่อยๆโอ้ first aid drop เยอะจังวะเนี่ยหนักตั้งสองกิโลเนี่ยกล่องพยาบาลบ้าอะไรไม่รู้ มึงใส่อะไรเอาไว้เนี่ยใส่หินไว้เหรอเอาไว้ประมาณว่าเอ่อถ้าเกิดขี้เกียจรักษาใช้หินเคาะหัวได้นะครับโอ้เยอะมากเยอะมากนี่นะ โอเคครับกับรถไฟครับไปครับตอนนี้ของก็เต็มแล้วด้วยอันนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีคนถามนะว่าทำไมเสียงเพลงหายผมปิดเสียงเพลงเองแหละนะเพราะว่าเห็นมีคนเม้นบอกว่า เพลงเนี่ยมันไม่เข้ากับเกมเลยพี่ผมว่าเชี่ยโอ้ย เชี่ย ห้องนี้อีกแล้วกูจำได้ห้องนี้โดนสองรอบ <laughs> โดนสองรอบแล้วไอ้ห้องนี้มันห้อง jump scare หรือไงวะเนี่ย ห้องสำหรับคนขี้ตกใจมาห้องนี้ได้แล้วมึงจะ surprise motherfucker เต็มหน้าเลยโอ้ย สองดอกครับ สองดอกแล้วกับห้องนี้ นะครับเห็นมีคนบอกว่าเพลงมันไม่เข้ากับเกมผมก็เลยปิดปิดเสียงเพลงไปนะฮะ ตอนแรกผมว่าจะเล่นอีกสักพักหนึ่งเนี่ยแต่ว่าพอเจอแบบนี้เนี่ยพอเจอแบบว่า รอติดตามเนี่ยว่าจะมีอัปเดตอะไรเข้ามาใหม่บ้างผมเชื่อว่านะเป็นไปได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่า save จะหายครับเพราะงั้นมันเลยไม่ค่อยมีกระจิตกระใจ <laughs> ที่จะฟาร์มมาประมาณว่าเออกูรอเล่นทีเดียวอัปเดตเลยดีกว่า เจอแบบนี้เข้าไป นะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าไอ้เกมนี้เนี่ยในอนาคตมันจะมีของให้ craft อีกเยอะนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยมันก็มีของ craft บางชิ้นนะครับที่ว่าเราเก็บมาแต่ว่าใช้ craft ของอะไรยังไม่ได้นะครับอย่างเช่นนี่ครับ scrap นะครับ craft อะไรไม่ได้ ไอเศษหนังเนี่ยก็ craft อะไรก็ยังไม่ได้ด้วยแล้วก็พวกเครื่องยนต์นะครับไอเนี่ยใช้ craft ได้แต่ไอโต๊ะหลอมแร่โง่ๆเนี่ยครับเพราะงั้นผมเลยคิด <laughs> โต๊ะหลอมแร่โง่ๆเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่ามันต้องมีของ craft เพิ่มเติมในอนาคตอีกแน่นอนนะครับแล้วก็มี trader มีปืนใหม่ด้วยอะไรแบบเนี้ยนะปืนกลก็ยังไม่เจอเลยครับโอเคเดี๋ยวถอยหลังไป save ก่อนแล้วกันโอเค save เสร็จ โอ้ หยุดก่อน จะไปไหน มึงจะถอยหลังกลับไปจุดเก่าไม่ได้เปลืองน้ำมัน เออโอเค ก็โอเคผมก็สลับเกม Zompiercer นะครับอ่า part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้ต่ออัปเดตหน้านะครับถ้าเกิดมีมาเมื่อไหร่เนี่ยผมจะรีบเล่นให้ดูเลยละกันนะ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ